ถ้าการถ่ายดวงจันทร์นั้นมันดูธรรมดาเกินไป วันนี้มาเสนอ vivo X100 ที่จะเน้นความสามารถในการถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดิน ด้วยดวงอาทิตย์ที่ดูสวยชัดภาพไม่มืดนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
vivo X100 系列。
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สื่อในต่างประเทศนะครับ ประธานของ vivo เนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดสำคัญของเจ้าตัว vivo X100 Series บน Weibo ในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนอาทิเช่น ภาพ render ชัดๆของตัวเครื่องว่าจะมีสีฟ้าและสีส้ม และชิปเซตที่ใช้เป็น Dimensity 9300 ชิปเซตประมวลผล V3 และเซ็นเซอร์กล้องที่เป็นเลนส์ไซส์ T-Time พร้อมกับในเรื่องของภาพตัวอย่างนะครับที่แนบมาให้ดู ซึ่งมีความสามารถในเรื่องของการซูม telephoto แล้วก็ periscope ด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเจ้าภาพถ่ายนะครับที่เห็นก็คือภาพพระอาทิตย์ตกดินที่ทำออกมาที่สวยมากนะครับ ดูคมดูดีมากเลยทีเดียว บอกว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ AI ที่ทำให้ vivo นะครับสามารถถ่ายภาพออกมาได้สวยงามขนาดนี้ ในเรื่องของกล้องที่มีเลนส์ที่ชัดเจนนะครับ และเลนส์ที่มีการอัปเกรดให้มากขึ้น ก็ทำให้คุณภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว vivo X100 Series อาจจะเปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นครับ ได้แก่ X100 X100 Pro และ X100 Pro Plus โดยจะเปิดเป็นทางการในประเทศจีนในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ เปิดตัวแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย